มาถึงแทงมองตัวนี้นะครับ ฮึบ จิ้มเข้าให้ไม่ตายด้วยครับ
Success the worst.
โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนนะมาพบกับ Siege ชิวๆวันนี้เช่นเคยนะฮะ ลิ้นต้องพันด้วยเช่นเคยนะ โอเคมาตีวอลกันเนี่ยอุ้ยบ้านนู้นเขาก็ไม่มีนี่เหมือนกันว่ะอันนี้ผมขอบ้านนี้ก่อนเลย รียาวๆนะครับบ้านนู้นเขาบ้านไม่เต็มว่ะทุกคน เขาเรียกว่าได้กำไรนะ อันนี้ผมขอเป็นรูดก่อนเลยนะครับรูดก่อนเลย ก็เป็นทรงนี้นะรีคูลดาวไปนะครับแล้วก็เปิดเกาะไปที่ตัวนี้ฮะ แล้วก็ฝากรักไว้ที่ตัวนี้ ฝากรักที่พึ่งพ้นไปฝากใจที่พึ่งช้ำมาบอกลาแล้ววันเก่าตีดิดิวติวดิว ฝากไว้ที่ตัวนี้แหละโอ้โหชิบหายแล้วนะครับชิบหายของจริงนะฮะ ชิบหายการช่างนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะฮะยังอยู่ใน in control นะเพราะว่าเขาธาตุน้ำรัวๆนะเราก็สามารถใช้แบบนี้ได้ <coughs> ตึมตึม stun หน่อยไม่ติด stun ด้วยนะครับกลางเป็นเบาๆนะครับแต่ว่าเรามีนะฮะเรามีของเราฆ่าตัวนี้แม่งเลยนะครับ ที่เหลือรอเวลานะครับที่เหลือรอเวลาแล้วตอนนี้ มันอยากจะกลางอะไรปล่อยมันกลางไปนะ เอ็กทีหนึ่งได้ไหมไม่ได้นะครับเรา มาคุยกันก่อนน้องไม่ยอมคุยนะครับมันโอ้โหเฮียไม่ติดแล้วนะครับเริ่มเอาเรื่องแล้วนะ มันไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเราค่อยๆวนไปเรื่อยๆ มันจะตัวน้ำมาเก็บลม3ตัวไม่ได้เป็นตัวฮิวด้วยเฮียเกินไปนะ แต่จะเสมอนี่ไม่แน่นะครับเสมอนี่ไม่แน่ลบหน่อยลบหน่อย โอ้โหไม่ติดเฮียเอาละมันเล่นกูแล้ววะมันเล่นกูแล้ววะ <laughs> มันเล่นกูแล้ววะ ไหนลือ ACC เราถึงอยู่แล้วนะครับACC เราถึงอยู่แล้ว ขออนุญาตเลย ลาก่อนน้อง ลาก่อนน้องนะครับ โอเค เหมือนเดิมครับผมทำหน้าที่เดิมให้กิวนะก็คือหยอดไปเรื่อยๆนะครับ นี่เซนิสึนะครับอันนี้อะไรอ่ะคีเลตคอนเทนต์อย่างนี้เราจิ้มได้ป่าวะ เรา <coughs> จิ้มแบบนี้ได้ป่าวะ นี่อะไรอ่ะ นี่คือทำไมถึงเป็นทีมแบบนี้วะเนี่ย นี่ผมขออนุญาตนะขออนุญาตเป็นทีมเขาเรียกว่าอะไรนะ ทีมในดวงใจนะครับเป็นทีมในดวงใจทีมแม่งมันไม่มีตายเกิดอยู่แล้วนี่ใช่ไหม <coughs> อุตส่าห์ทำรูนไว้แล้วนะจิ้มซะหน่อย <coughs> ไหนวะนี่ จิ้มซะหน่อยนะครับอันนี้ก็ไปยืมรูน พี่ความไวแสงมานะครับพอ ยืมรูนพี่วูฟ นะผมจำได้ผมก็ยืมแค่นี้3เม็ดพอนะครับ ยืมรูนพี่วูฟแล้วตรงนี้ก็น่าจะยืมรูนชุนหลีนะครับของมีน้อย มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงนะครับ น่าจะยืมชุนหลีใช่ผมจำได้นะครับก็จะเป็น70พอดี นะจะเป็น70พอดี แล้วก็ไปแทงม้องก่อนเลยมาถึงกูแทงม้องเลย มาถึงแทงม้องม้องตัวนี้นะครับ ฮึบ จิ้มเข้าให้ไม่ตายด้วยครับ สวยสตันด้วย เราฆ่าลิงก่อนนะครับฆ่าลิงก่อน แจกแจกนะฮะฆ่าลิงไป หายใจเย็นดิน้อง อันนี้เราก็ตอกตอกตอกโอเคแล้วก็ ทิ่มใส่หน้าแม่งสักทีดิ โอเคเราได้รีคูลดาวน์นะครับเฮ้ยพอแล้วมั้งพี่ พอแล้วมั้งพี่ เฮ้ยใจเย็นดิน้อง แล้วก็เป่าใส่หน้ามันทีนึงแต่จริงๆต้องรอบัฟดาบนะจริงๆเราควรรอบัฟดาบ มาถึงก็เล่นม้าเซ็กเทาแสงนะครับเซ็กเทาแสง แล้วนะ speed content อันนี้ดูน่าเล่นนะ อันนี้ดูน่าเล่นน่าเล่นทีมนี้นะครับแต่ว่า ถ้า safe เอาทีมนี้เข้านะน่าจะ safe ป่าวะ แต่มันมีลบ buff ตัวนี้เนาะ ค่า2รอบ แต่ว่าผมว่าอันนี้ได้นะผมว่าทีมนี้น่าจะได้โอเค speed เน้นเราเน้นจบไวนะเพราะว่าเราต้องการการออกก่อนนะเราต้องการการออกก่อนเพื่อความปลอดภัยนะ เราเน้นออกก่อนเพื่อความปลอดภัยนะ สืบ อุตส่าห์มันอุตส่าห์ทำมาแบบนี้แล้วอะมันอุตส่าห์ทำมาแบบนี้แล้วมันต้องแบบเน้นความปลอดภัยนิดนึงนะ อันนี้มันน่าจะ ตกหลังเสือนะอุ้ยเฮีย เสือกติดอีก มันตกหลัง แม่งได้ทิมจนได้ได้ทิมจนได้น้อง ผมว่าผมสกิดตัวนี้แหละผมสกิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ stun ทิ้งไว้ stun ทิ้งไว้ เสือเกิดขึ้นมาโอ้ยเชี่ยเป็นร่างเสือเกจจะเต็มด้วยใจเย็นน้องใจเย็นไอ้น้อง เหมือนเดิมนะครับเราฆ่าตัวนี้ก่อนไหนๆก็ไหนๆละพุ่งเข้าไป สาดพิษเข้าไปโอเคเรียบร้อยนะครับสวยงามฮะ แบะเรียบร้อยเราเน้นออกก่อนนะเน้นออกก่อน แล้วก็ โอ้โหบ้านนี้ บ้านนี้นี่คือ บ้านนี้จริงๆอยากจะแอมเบอร์ใส่เหมือนกันนะเนี่ย นี่อะไรเนี่ย มองปึ๊บปึ๊บปึ๊บแอมเบอร์อันนี้แอมเบอร์จะเหมาะไหมเดี๋ยวก่อนไว้ก่อนนะคิดไม่ออกนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อันนี้วาน้ำใช่ไหมโอเค วาน้ำแฮกไฟ วาน้ำแฮกไฟถ้าเกิด โอเค อ๋อที่ทำงานมันเขาบล็อกหรือเปล่าเขาบล็อกไม่ให้คุณเล่นเกมหรือเปล่า <coughs> ผมว่าอันเนี้ยได้เว้ยแต่ผมจะเล่นทีมนี้แทน นะครับเป็นเล่นทีมพัดนะ จิ้มตัวชุบ จิ้มตัวชุบโอเคจิ้มตัวชุบก่อน จิ้มตัวชุบก่อนนะครับ พาราผมไม่กลัว ผมกลัวตัวชุบมันน่ารำคาญนะฮะ แล้วก็ โอเคโบะเขาให้ไม่เป็นไรโบะโบะโบะใจเย็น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 นี่น้อง เอ้ยเชียร์แล้วทำไมกูไม่หิววะไอ้ซาด โอ้ยริว ซื่อบื้อจริง มันต้องหิวมันต้องหิวอะไรตัวอื่นซ้ำไอ้ชิบหาย ซื่อบื้อซื่อบื้อจัด ไม่น่าเลยกู สมควรแล้วเล่น RTA จบ3ทองไอ้ <laughs> มันพลาดนะมันพลาด <coughs> จังหวะไม่ถูกต้องนะแต่เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเริ่มเป็นคลิปที่แบบว่าดีขึ้นนะคลิปจะเริ่มมีคุณภาพมากขึ้น ดีครับสวัสดีครับผม เหล็ก4ดาวไหมไม่รู้ว่ะจำไม่ได้มันต้องไม่อ่านนะ เอาแล้วมึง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  ตายนะตายอยู่ดีนะ ทีมสวยๆเลยนะครับตอนนี้เฮ้ยตีไม่ได้บ้าเฮ้ย โอเคทีมนี้ขออนุญาตเลยนะฮะ ยังไงผมเชื่อมีความเชื่อนะครับว่า ผมมีความเชื่อแน่นอนว่ามันต้องมีตัวไม่ใส่วิว <laughs> ผมมีความเชื่ออย่างสุดใจนะครับว่ามึงมีตัวไม่ใส่วิวแน่ๆไอ้สัตว์กูรู้ มันต้องมี ตัวนี้มันต้องมี ถ้าวิวหมดก็ซวยแต่ว่าสุดท้ายก็คือเดี๋ยวมันจะโดน damage จน <coughs> มันจะโดน damage จนมันหายหนึ่งอ่ะโอ้โหแล้วเราดูดิ แม่งไม่ใส่วิว2ตัวเลยทีนี้ส่วนใหญ่จะไม่ใส่วิวไปที่จากไฟนะ นะ5สวิปเหรอวะเมื่อกี้5สวิปเหรอ ไม่รู้ดิ ตรงนี้เดี๋ยวเราอาจจะใช้เป็นไม่ได้นะมันเป็นแอมเบอร์นะ อันนี้โจ๊กศาสตร์น่าจะได้นะเนี่ยแต่ว่ามันดูมันเหมือนมันล่อนึกออกปะ มันล่อนะ แต่ถ้าให้ดีก็อาจจะเป็นทีมอันนี้ทีมหอมไฟชิซุกะ วาลมหอมไฟชิซุกะวาลมหรือไม่ก็ทีมแบบรีคูดาวอ่ะรีคูดาวยาวๆอ่ะนะ พอเป็นไปได้อยู่ นี่คืออะไรวะ แฟงฟักลู่อ่ะนี่คืออะไรอ่ะ ผมเล่นอย่างนี้ได้ป่าวะ มันช่วยไปป่าวะ ช่วยไปป่ะ นี่ขอเป็นตี แสง ตีแสงแม่งเนี่ย อันนี้ต่อยไฟ นี่ต่อยไฟ เชียแฟกนี้ห่วยจัดเลยดิ โอ้ยไม่ได้มันไม่ได้ห่วยแต่ว่ามัน ไม่แหลมนะมันไม่แหลมต้องคีแดม3นะ ดูดเลือดซะด้วย คีแดม1 recovery 1เอามาทำมือคืออะไรเนี่ยดูได้เอ้ดูจิบเจ็บอะ นี่แล้วกัน ลุย ลุยครับ ผมดูผิดอ๋อเอ็งไปย้อนดูเลยเหรอวะ มา ลาก่อนน้องเฮือปุ้งเอาไงตายหาแน่นอน ปับปับเชี่ยไม่ติดจิบหายแล้วมึง กูว่ากูโดนวะกูว่ากูโดนแล้ววะ เชี่ยโดนไอสัตว์เอ้ย อุ๊ย มันไม่ติดขี้ <laughs> เชี่ยเอ้ยอุ๊ย นะอุ๊ยนะอันนี้น่าจะผมว่าน่าจะไอ้นี่ได้นะ วูบน้ำแต่ผมว่ามันเปลืองตัวผมว่ะ แม่งต่อยไปไม่ติดอะดิไม่ติดขี้ไอ้เหี้ยสองทีร้องเลยกู แม่อยากผมว่าแล้วมันต้องมีการดักแหละผมต้องโดนอะไรแบบนี้แหละธรรมดานะครับ <coughs> ผมไม่นี้ได้ป่าวะ โอเคผมว่านี้น่าจะได้แต่สู้นานหน่อยนะ สู้นานหน่อยแต่ว่า จริงๆแล้วถ้าเกิดสวยๆเนี่ยอาจจะเป็นแบบ จริงๆอันเนี้ยได้หลายทีมได้หลายทีมหรือว่าเราจะเล่นทีมนี้ก็ได้เนี่ยทีมเนี้ย เปลี่ยนม้าเป็นม้าลม ก็ได้ เป็นม้าลมโอเคเป็นม้าลมก็ได้นะครับ วิว SP คิเลต5เป็นวิวนะ เอาคิเลต5พอ แม่งคิเลตมาแม่ง6แล้วเหรอวะ เชี่ยเต็ม นี่ผมเก็บไว้ทำอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยขายแดกเดี๋ยวเต็มขายแดกได้เลย อันนี้ไม่สวยนะ เม็ดนี้ดูดีกว่า เม็ดนี้ยิ่งดูดีเข้าไปใหญ่ เม็ดนี้ดูดีกว่านะครับ ยิงลมไม่ได้ใช้เนี่ย อันนี้ดูดีกว่านะครับแล้วก็อาจจะเป็นการแปลงเข้า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจริงๆเราเอานี้ออกก็ได้นะเนี่ย ใช่ไหม เพราะเราจะเล่นกับ DK อยู่แล้วนี่นะ จะเล่นกับ DK อยู่แล้ว เม็ดนี้ไม่ค่อยสวยอะ เอา stat ลั่นๆอะขอ stat ลั่นๆได้ไหม มันมีอยู่แล้วไอดีนี้แม่งมี stat ลั่นๆเพียบนะครับ16อันนี้ไม่ค่อยสวยเลย ลองดูเม็ดอื่นดิ ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน โอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไป ไม่ได้แฮะไม่ได้แฮะทำไงอะตายเลยกูเมื่อกี้ อันนี้จะกลางอะไรก็ตามนะเราก็เพียงแค่แปลงร่างยิงแม่งเลย เอาตัวปัญหาออกก่อน แต่จริงๆควรจะเล่นเสือก่อนนะจริงๆพี่ควรจะเล่นเสือมากกว่า ถ้าโดนดึงได้คือจบ ยิงคาไว้อย่างงี้แหละยิงคาไว้แม่งอย่างงี้แหละยิงคาไว้แบบนี้ แล้วก็เปาะเข้าไป เฮ้ยใจเย็นน้อง นี่ก็ดูดีเลยจริงๆถ้ามี DK 2ตัวพาราเดี๋ยวนี้ทุกคนน่าจะมี 2-3 ตัวอยู่แล้วล่ะ ทีมเนี้ย DK 2ตัวได้เลยสบายมากนะครับ มี DK 2ตัวก็เป็นทีม พาลาดินม้าลมพาลาดินม้าไฟนะฮะ ก็ถ้าเข้าทีมได้เปรียบนะถ้าเข้าทีมได้เปรียบ แม่งทำน้ำสองลมหนึ่งงี้ก็โดนม้าลมดิ โบ๊ะเข้าให้นะเบะ เรียบร้อยสวยงามฮะ10 วินครับพี่น่าจะ9อ่ะ ดูทรงทีมมันง่ายนะ ดูทรงทีมมันง่าย ดูทรงทีมมันง่าย อันนี้จริงๆผมว่าน่าจะเป็นทีมนี้แหละได้ เก็บตง มาถึงก็กลางเลยนะ ตอนนี้ตัวที่เป็นประเด็นที่สุดผมว่าน่าจะเป็นตัวอาร์คนี่แหละเผื่อเราไปลำเผื่อเราลำแล้วมันปุกปักปุกปักนะ เนี่ยมันลำแล้วเราติดเขาเรียกว่าเราติดคินะ ลำแล้วติดคิ กลางขึ้นมาน้อง บัฟเยอะขนาดนี้อยู่แล้ว บัฟเยอะขนาดนี้อยู่แล้วฆ่าอาร์คก่อนนะจะได้ไม่ต้องมีตัวสวน เรียบร้อยนะครับจบไปแล้วหนึ่ง นี่ก็ลื้อได้นะครับไม่มีโปรโวกไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะฮะวนๆไปนะ เดี๋ยวแม่งก็กลางเดี๋ยวแม่งก็กลาง อันนี้ผมจะใช้ในสวัสดีครับคุณแอม โอ้โหเชี่ย เอาเชี่ยทีอย่างงี้แล้วเสือกติดเฉย ใจเย็นน้อง กลางไว้ก่อนกลางไว้ก่อน กลางขึ้นมานะครับเรียบร้อยนะครับเราก็ดูดเข้าไป เรียบร้อยนะฮะ เราก็ย้ายเป้า ดูดบัฟมันเยอะอยู่แล้วบัฟมาเรื่อยๆนะบัฟมาเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องรีบแม่งเร่งแม่งร้อน วนๆไปรอแพนด้ามี skill อะ รอแพนด้ามี skill ก็พอ เรียบร้อยเลยนะ ไปอีกแล้วหนึ่งนะ กลางไว้ก่อนแล้วกัน สบายๆเลยนะทีมนี้บัฟเยอะนะครับ โอเคสวยงามฮะ เปาะเปาะเปาะเรียบร้อย สวยงาม โอเค บ้านนี้จริงๆก็ใช้ทีมนี้ได้นะครับสบายๆเลย ลีดเดียวกันนะที่เหลือก็คือแค่รอเวลาฆ่า เขามี3ธาตุเหมือนเรานะครับเราก็มี3ธาตุเหมือนเขา ผมอยากฆ่าวาก่อนนะ โอเชียวาบางจัด มันลืมใส่รูนมั้ยเนี่ยเฮียทำไมมันบางงี้วะ โอ้ยบางจริงนะเนี่ยทำมันเล่น กลางขึ้นมาครับ เราไม่ให้ติดพิษ ไม่ให้ติดพิษนะครับ ลาก่อนน้อง เหลือเชื่อนะครับ มันบางไปหน่อยนะผมไม่ติด นะครับ ไม่เป็นไร ไม่ติดก็เอาใหม่ฮะเอาใหม่ กลางไว้ก่อน กลางไว้ บัฟเยอะซะด้วยสิเรา เกาะแตกสักทีนะครับ เกาะแตกสักทีนะฮะ จริงๆแต่ทีมนี้สามารถเขาเรียกว่าใช้ทีมทิมๆได้นะเพราะว่ามันตายชุดเดียวนะ ตายชุดเดียว นี่วนไปเรื่อยๆพยายามไม่ให้ติดท่าอะไรใดๆทั้งสิ้น โอเค แล้วก็กางไว้นะครับ กางทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวแพนด้าซ้ำเข้าไปเกาะแตกแบบนี้ต้องหวานแล้วต้องหวานแล้วเกือบตายนะฮะแจ๊ะเข้าให้ สตัน3ไอเวน โอเคยังได้นะครับ มันต้องได้แหละมันจะแพ้ออกไฟตัวเดียวก็เกินไป นะฮะ จริงๆอันนี้ต้องเป็นตัวไฟนะต้องเป็นตัวไฟ แต่แอมเบอร์จะเกินไปหรือเปล่า มันตัวไฟอ่ะ รี skill ก็จะดีอ่ะ ขุยน้ำล่มไฟอะไรเงี้ยก็จะดีนะครับ อันนี้คือเร็วแน่นอนนะเร็วแน่ๆมีใบ้ด้วย เร็วจัดๆนะครับอันนี้ก็ถ้ามี DK ก็สวยเลย อ้าวนี่ไม่ได้หยอดอ่ะเนี่ย อันนี้เหมือนจะแอมเบอร์ได้นะ อันนี้แอมเบอร์น่าจะได้อยู่ผมว่า มีโอกาสมีโอกาส เพราะเราเล่นก่อนอยู่แล้วนะครับเราเล่นก่อนอยู่แล้ว มองมันจะไวปะวะ โอเค แม่งเอาแล้วมันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้วจังหวะนี้ เอสวยงามครับ รีบจบงานครับรีบจบงาน โอเคเกือบตุยเฮีย <laughs> เกือบตุย โอเค อย่างน้อยมา9วินนะโอ้โหแย่ว่ะ เราฟิล์ม ไม่10วินนะเด้ โอเควันนี้ใครที่ดูอยู่ก็ชอบคอชอบใจอยากอยู่กิลสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวพาเข้ากิลเองนะ กิลชิลจัดนะมาถึงคุณสามารถเคลียร์ปีกได้เลย มาถึงเคลียร์ได้เลย10ปีกนะแล้วก็ไปใช้ชีวิตซะนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ